สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับครูเก่งเจ๋งจีนะครับนายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับอยู่บนอาคาร 3 on 3 ถนนพระราม 3 สถานี BRT เจริญราษฎร์นะครับวันนี้กลับมาพบกับข้อสอบ HSK 4 part การอ่าน เรียงประโยคให้ได้ใจความใหม่ที่สมบูรณ์นะครับข้อนี้เป็นข้อที่ 9 แล้วจาก 10 ข้อนะครับ โอเคหมายความว่า ในวันพรุ่งนี้เราจะมาเจอข้อ 10 เสร็จแล้วในสัปดาห์ถัดไปก็จะเปลี่ยน part แล้วนะครับเป็น part ให้อ่าน บทความสั้นๆแล้วก็จับใจความเพื่อตอบคำถามนะครับเรามาดูโจทย์ข้อที่ 9 กันเลยนะครับแนะนำนะครับ part นี้พยายามทำคะแนนเก็บไว้ให้เยอะๆเพราะ part นี้เป็น part ที่ง่ายที่สุดแล้วใน part การอ่าน part ที่ยากรอเราอยู่ใน part การอ่านบทความสั้นๆและบทความยาวๆแล้วเพื่อตอบคำถามอันนั้นจะยากกว่า เพราะนั้นพยายามเก็บคะแนนจาก part นี้ให้เยอะๆนะครับ โอเค ข้อ 9 นะครับเหมือนเดิมเราใช้เทคนิคมองหาคำสันธานหรือประโยคความซ้อนนะครับข้อนี้เมื่อเรากวาดสายตาอย่างรวดเร็วจะเห็นว่าประโยคค่อนข้างยาวนะครับพยายามมองหาคำสันธานที่เราเจอคือคำว่าเชิญจื้อ ในข้อ B มีคำว่าเชิญจื้อเชิญจื้อแปลว่าถึงขั้น ถึงขั้นนั้นจะปรากฏอยู่ในอนุประโยคก็คือประโยคทางด้านหลังนะครับเพื่อมันทำหน้าที่อะไรมันไปเสริมความในประโยคหลักก็คือประโยคทางด้านหน้านะครับมุขยประโยคด้านหน้าเนี่ยนะครับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง เช่นก็บอกว่าเนี่ยเขานะรักเธอมากถึงขั้นที่แบบลงทุนทุ่มสุดชีวิตในการทำอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมถึงขั้น ไปเสริมความในประโยคข้างหน้าขึ้นอีกขั้นหนึ่งให้มันโดดเด่นขึ้นนะครับเราจะใช้คำว่าเซินเจอเพราะนั้นสรุปว่าข้อ B จะต้องอยู่หลัง A หรือ C อย่างแน่นอนมันจะไม่อยู่ประโยคแรกอันนี้คือสิ่งที่เราได้แล้วจากคำว่าเซินจื้อนะครับ ถ้ามาเราพบความในข้อ B เนี่ยมันมีความสอดคล้องกับเนื้อความในข้อ A นะครับ เนื้อความในข้อ B เนี่ยเราบอกแล้วว่ามันจะต้องไปส่งเสริมประโยคข้างหน้าถูกไหมประโยคข้างหน้าเขาบอกว่า เต้าหน้าหลี่ชี่จั่วไปทำที่นั่นไปทำที่นั่นสอดคล้องกับคำว่าเต้าหน้ามีเต้าหน้าเหมือนกันเลยเห็นไหมเต้าหน้ากับเต้าหน้าหลี่คือคำเดียวกันหน้ากับหน้าหลี่เป็นคำเดียวกันที่นั่น เต้าหน้าหยี่朋友见面ไปพบเพื่อนที่นั่น ก็แสดงว่าข้างหน้านะบอกว่าไปพบเพื่อนที่นั่นไปพบเพื่อนที่นั่น ถึงขั้นบางทีก็ไปทำอะไรที่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย A จะมาก่อน B อย่างแน่นอนนะครับ A มาก่อน B ถ้ามาเราจะเอา C ไว้ที่ไหนล่ะปรากฏว่าข้อนี้โชคดีหน่อยเราเจอว่าในข้อ C มีคำว่าฉากวาน ฉากวานที่แปลว่าร้านน้ำชา ซึ่งในประโยคเห็นไหมในประโยค A B เนี่ยใช้คำว่าหน้าหลี่ใช้คำว่าหน้าที่นั่นที่นั่น ไอ้ที่นั่นคือที่ไหนล่ะที่นั่นก็คือร้านน้ำชานั่นเองเพราะนั้นเนี่ยชากวนเนี่ยเป็น ประธานนะครับไอ้เจ้าร้านน้ำชาเนี่ยมันยังไงสักอย่างหนึ่งนะ แล้วคนก็ไปเจอเพื่อนที่นั่น ถึงขั้นกับไปทำอะไรที่นั่นด้วยน้ำชาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับเราสรุปได้เลยว่าคำตอบคือ C A และ B นะครับตามมานะเรามาดูเนื้อความกันนะครับ这几年茶馆的生意非常好，很多人都喜欢到那儿与朋友见面，甚至把工作带到那里去做เรามาดูคำแปลกันนะครับ这几年ไม่กี่ปีมานี้นะครับ茶馆ร้านน้ำชา的生意การค้าเพราะนั้นก็คือการค้า ธุรกิจร้านน้ำชานั้น非常好มันดำเนินไปได้อย่างดีมากไม่กี่ปีมานี้ร้านน้ำชาดำเนินธุรกิจไปได้ดีมาก很多人都喜欢到那儿与朋友见面很多人คนจำนวนมาก很喜欢都喜欢ล้วนชอบที่จะ到那儿ไปที่นั่นไปทำอะไร与朋友见面与ก็คือคำว่ากับนั่นเองครับเกินนั่นเองนะครับ与朋友见面ก็คือไปพบปะพบเจอกับเพื่อนฝูงที่นั่น甚至ถึงกับนะบางครั้งเนี่ยถึงกับอะไรครับป่ากงจั่วเอางานใต้เต้าหน้าหลี นำไปที่นั่นชี้จั่วไปทำงานที่นั่นก็มีเอางานไปทำที่น้ำชาก็มีณปัจจุบันเราก็จะเห็นเช่นในร้าน Starbucks ใช่ไหมเราก็มักจะมีการไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนนัดคุยกันนะสังสรรค์คุยกันนอกจากนั้นบางคนก็มีโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งไปนั่งทำงานแรกอยู่ในร้านกาแฟ ใช่ไหมดื่มกาแฟไปหรือดื่มน้ำชาไปมีคุกกี้สักชิ้นหนึ่งแซนด์วิชแล้วเราก็นั่งทำงานใช่ไหม ก็เป็นสภาพที่เห็นได้ในปัจจุบันเช่นเดิมนะครับโอเคสำหรับข้อ 9 ก็เฉลยจบลงไปแล้วก็เทคนิคก็เป็นไปตามนี้นะครับพบกับข้อ 10 ในวันพรุ่งนี้เป็นข้อสุดท้ายของ part นี้แล้วนะครับสำหรับข้อ 10 ถ้าเห็นว่าเทคนิคที่ครูเก่งมานำเสนอนั้นมีประโยชน์กับการเอาไปใช้ในการทำข้อสอบนะครับกดติดตามกันนะครับใน Facebook Fanpage ครูเก่งเจ๋งจีนโรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอคลิปนี้อยู่ใน YouTube Channel เช่นเดิมนะครับกด Subscribe กดติดตามเอากันเอาไว้จะได้ไม่พลาด EP ใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเจออยู่ใน IG นะครับก็กดติดตามนะ follow IG ของครูเก่งเจ๋งจีนเอาไว้นะครับเวลา อัพจะอัพขึ้นมาใน IGTV นะครับเนื้อหาในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้กับข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายของ part นี้แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ